กำลังกินข้าว เตรียมตัวจะไป เตรียมตัวจะไปล่าปลาแล้วครับ เตรียมตัวจะไปล่าปลาแล้ว เนี่ยของของวาทิตวาทิต วาทิตกำลังกำลังกินข้าว กินกับ โอ
ว่าที่ใส่เสื้อกลับด้านหรือเปล่า
้ไข่ดาว ไข่ดาว <laughs> กินข้าวกับไข่ดาว เตรียมตัวไป กินข้าวแล้วก็
ร้านมันอยู่ข้างหลังไม่ใช่เหรอก็นั่นไง
ออกเดินทาง ไป เรียบร้อยแล้ว เดินทาง สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี พันธุ์แท้สุขุสุขคนครับ อ่ามื้อนี้ก็สิ พาวาทิตออก ไปจับปลานะ อ่า ไปเอาปลาอยู่ อยู่ในบ่อ อ่า แต่เคยมาหาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ไปเบิ่งอุปกรณ์ดักปลาสักหน่อยกัน ว่ามันจะยังอยู่คือเก่าบ่ มากัน สองคนคือเก่ากับกับมากับตากล้อง มากับวาทิต อ่าตากล้องกิตติมศักดิ์ <laughs> น้ำแห้งย่างหลายเลย
ปลาน่าจะอยู่อยู่ไม่รอดนะน่าจะไม่มีปลามั้ง
อืม อ่า จะจะได้ปลาหรือเปล่าเนาะ
ไม่รู้ครับ
อ่า น้ำมันแห้งหลาย อ่าตอนนี้
ว้าว ตอนนี้เขากำลังจะยกปลาขึ้นแล้ว ดูสิว่ามีปลาไหมครับ
โอ้โห
โอ้โห มีปลาตัวหนึ่ง
มันขาด ตายแล้ว
โอ้ไม่นะ
ไม่ซ่อมกันเลย
ว้าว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 เกือบจับแล้ว
โอ้ทาง ตากล้องยังไงตากล้องเอาให้ทันสิตากล้อง โอ้
ตอนนี้เราได้ปลาตัวหนึ่งแล้ว
ตายแล้ว ตากล้องถ่ายไม่ทันเลย
<laughs> เชือกตอนนี้มันขาดนะครับ
ขาดหมดแล้ว
ขาดเลยเพราะว่าการเสื่อมสภาพ จากการที่อยู่นาน
โอ้โห
ตอนนี้เราได้ปลาหนึ่งตัวแล้ว
นี่คือไม่ อ่า
โอเคครับ
นี่คือนี่คือหลุมที่หนึ่งนะอ่า
ใช่ครับ
มาดูหลุมที่สอง
กดไลค์หนึ่งตัว เท่ากับได้ปลาหนึ่งตัว
หลุมที่สอง
ขอขออภัยที่เดินช้าครับเจ็บขา บ่อที่สองเด้อบ่อสอง ผมว่าจะมีปลาไหม อู้ยาวแฮะ ผมว่ามีปลาไหม
โอ
โอ้
ไม่มีสักตัว
้ ไม่มีสักตัวเลยทุกคน ไม่มีสักตัวเลย สงสัยอาหารนี้มันน้อย
ไปก่อน
อ่าเดินต่อนะครับ เดินต่อ เดินทางกันต่อ นี่คือที่เก่า โอเคครับหวังว่าจะมีมีตัวที่สามครับ นี่คือบ่อสาม โอ้ไม่เหลือเลย
ไม่เห็นจะมีเลย
ไม่เห็นมีเลย
โอ้ สงสัยมากับคนที่ไม่หมานละมั้ง
อืม
สงสัยจะมากับคนที่ไม่หมานแล้ว
สงสัยอาจจะเป็นหน้าแล้งหรือเปล่า ก็เลยปลามันน้อยหรือเปล่า น่าจะน้ำน้อยมั้งฝนไม่ตกเยอะนะครับ ฝนไม่ค่อยตก เดินทางกันต่อ นี่บอกเท่าไหร่นี่ ช่างมันเถอะช่างมันเถอะมีปลาไหมครับมีปลาไหมครับ
โอ้ ไม่มีสักตัว
<laughs> โอ้ยนะ มีแค่ปลาตัวเดียวแต่ทุกบ่อไม่มี ว่าว่า ว่าว่าบ่อนี้มันคงจะมีนะครับ ใช่ไหมครับคุณชยา
อืมเรียกว่าเต็มยศเลยนะครับ เต็มยศเลยนะครับ
ต้องหลบ ผู้มีเก้าอี้ตัวหนึ่งด้วยครับ ใครเป็นคนไม่รู้ว่ามาทิ้ง อ่ะตัวนี้ครับ หรือว่ามีปลาสักตัวไหมขอร้องเถอะ <laughs> ไม่มีปลาสักตัวมีแต่หอย
มันลงแล้ว มันหมด มาช้าไปแล้ว
เรามาช้าเกินไปนะครับ มันก็เลยหมด
มันต้องมาช่วงน้ำยังท่วมน้ำไม่ท่วมท่วม มานี้น้ำมันแห้งหมดแล้ว
เขาบอกว่าต้อง เอ่อ ให้น้ำมันเยอะก่อน <laughs> ถึงจะมีปลาเยอะ เพราะช่วงนี้ปลามันน้อยเพราะน้ำมันน้อย ปลาน้อยก็เท่ากับน้ำ น้ำน้อย <laughs> เดินตาม เดินตามเขาก่อน สารคดีข่าว <laughs> ไม่ใช่ โอเคครับ ตอนนี้เรามาสุดทางแล้วครับโอเคกลับ
ครับเดี๋ยวไปไล่ยกต่อไป ไปไล่ยกยก
ได้ปลาตัวหนึ่งนะครับ
ยกกลับ
ตัวนี้เราไปได้แค่แค่นี้ เพราะว่าปลามันน้อยเกิน ปลาน้อยเกินไป น้อยจนไม่รู้ว่าจะน้อยไปไหน <laughs> ครับ กลับ บอกว่าไม่มีสิ่งมีชีวิตอะไรตามหลังมาอยู่นะ อย่างความเหน็ดเหนื่อย แค่นี้ เสียงอะไรนี่ อู้ตอนนี้มีหมาแล้ว ต้องหลบบ่อนี้นะครับ บ่อนี้มันขวางทางเรา เอาที่จริงบ่อนี้ก็ไม่ได้ โอเคครับมาดูอีกทีนึง หวังว่ามีปลาสักตัวขอร้องเถอะ ไม่มีปลาสักตัวเลย นี่มันโลกมันโหดร้าย โหรองเท้าก่อน โอเค ดูบ่อนี้ครับเฮ้ยปลาปลามาแล้ว แต่ช่างแต่ไม่มี คงไม่จับหรอกเพราะว่ามีตะข่าย โอเคมีได้ ดูจากลักษณะแล้วจะมีตัวหนึ่ง ก็จะมีสักเฮ้ยเจอแล้วเฮ้ยมันโดดแล้ว
ดักไว้ดักไว้
ดัก
เดี๋ยวมัน
ดักแล้ว มันนิ่งแล้วมันนิ่งแล้ว โอ้กลับมาได้ปลาหนึ่งได้ปลาหนึ่งตัวรวมได้ไปสองตัว
ดูดีๆนะตากล้องดูดีๆอย่าให้มัน
อย่าให้มันเสีย
กล้อง ให้มันโอเคหน่อยถ่ายหนังจะถ่ายคนที่จะถ่ายอะไรเนี่ย โอ้
แล้วก็ถ่ายคนไงก็ถ่ายคนตากล้องเขาถ่ายคนไง โอเคดูปอนี้ฮะ ขอร้องเถอะมีปลาสักตัวเถอะ ช่วงนี้มันขาดนะ อืมไม่มีอีกแล้ว ช่วงนี้มัน
ตรงนี้มันขาด
ขาดหน่อย ผมไม่รู้ว่ามันขาดเพราะอะไร อืม
อ่ามื้อนี้ก็คือสิซ้ำนี่แหละครับ
ครับ
ได้อยู่ซ้ำนี่แหละ ไอ้ <laughs> สงสัยเป็น จำกล้องตากล้อง โอ้ย เว้ย เออเอาเอาเอา
เออก็แค่นี้ครับ
คลิปนี้จบซ้ำนี่แหละครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ กดไลค์กดติดตามด้วย